ผมว่าหุ้นแห่งอนาคตนะ เหมือนในหนังอะเนาะมันจะมีหุ่นยนต์เดิน service ถามว่ามันเป็นรอบใหญ่ได้ไหมต่อจากนี้ อันดับแรกเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันถึงจังหวะที่จะเติบโตหรือยัง เพราะมันเป็นธุรกิจที่ขนาดผมดูแค่เนี้ย ยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ดูล้ำและดูอนาคตมากๆเลยนะ เอาหุ่นยนต์มาให้บริการเรื่องพวกนี้เนี่ย ทีนี้ถามว่ามันจะเป็นรอบใหญ่ได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ มันต้องดูtiming ของธุรกิจว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยนะครับมันถึงเวลาของมันหรือยัง ถ้าถึงเวลาของมันแล้วหุ้นพวกนี้ขึ้นจนคุณต้องร้องขอชีวิตอ่ะ มันคือหุ้นสตาร์ทอัพของอเมริกา มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผมให้เป็นโจทย์ให้คุณไปตั้งคำถามและหาข้อมูลข้อที่ 1 มันถึง timing ของธุรกิจตัวนี้จริง ๆ หรือยัง ข้อที่ 2 เวลาดูงบสำหรับหุ้นอเมริกาเนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยเขาจะดูเทียบไตรมาสต่อไตรมาสใช่ไหม แต่อเมริกาเวลาดูงบเนี่ยเขาเทียบกับการคาดการณ์นะครับ จะสังเกตว่าทุกๆ ตัวเลขงบการเงินเนี่ยจะมี การคาดการณ์อยู่ตลอดนะครับ หุ้นตัวไหนก็ตามที่สามารถทำได้ดีกว่าคาดนะครับ หุ้นตัวนั้นจะวิ่งกระฉูดเลย ถ้าให้ผมวิเคราะห์ทางเทคนิค pure ตรงนี้นะฮะ ก็เข้าใจได้นะครับว่าหุ้นเนี่ยนะครับขึ้นจากการสะสมใต้เส้นค่าเฉลี่ย 200 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไป ตอนนี้กำลังปรับฐานใหญ่ ถ้าการปรับฐานใหญ่ในรอบนี้บริเวณบนเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันตรงนี้เนี่ยนะครับ มันสร้างโครงสร้างการปรับฐานที่สมบูรณ์แบบ โครงสร้างการปรับฐานที่สมบูรณ์แบบหมายความว่ามันจะต้องลดความผันผวนลงไปเรื่อยๆ จากนี้ต่อจากนี้ ถ้ามันสามารถเบรกแนวต้านโครงสร้างการปรับฐานขึ้นไปได้ อันนั้นแหละครับ มันจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตของคุณ คุณก็ต้องรอติดตามมาครับ